ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่จึงต้องศรัทธาให้มันแบบเข้าใจ เนื่องละ ถามว่าตนเองว่าเรานี่เข้าใจคำว่าศรัทธาไหม ศรัทธาในพุทธศาสนามีศรัทธาอะไรบ้าง ศรัทธาอย่างไร แล้วเราจะปฏิบัติในความศรัทธานั้นอย่างไร ที่จะให้เราได้ประโยชน์ ศรัทธาแล้วก็ต้องประกอบด้วยปัญญา ปัญญาในการที่จะเป็นผู้รู้ เป็นผู้ตื่น เป็นผู้เบิกบาน การที่เราจะทำให้เกิดปัญญา พุทธเจ้าก็สอนสุตตมยปัญญา จิตตมยปัญญา ภาวนามยปัญญา เอาคำสอนเหล่านี้ไปเรียนรู้ไปศึกษาเพื่อให้เราเข้าใจ ศีลคืออะไร สมาธิคืออะไร ปัญญาคืออะไร ให้เราเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็นำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติ ในการที่จะละชั่ว ในการที่เราจะทำดี หรือว่าขัดเกลาตนเองให้ลดละ ถ้าเรายังละไม่ได้ ยังทำดีไม่ได้ ยังปล่อยวางไม่ได้ เราก็ต้องฝึกหัด เราก็ต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆ ในการที่จะให้เกิดความเจริญ หรือว่าให้สามารถ นำตนไปสู่ความเข้าอกเข้าใจ มีสติปัญญายิ่งขึ้น ไม่ใช่ศรัทธาแต่ว่างมงาย ไม่ใช่ว่าศรัทธาแต่ว่าไม่ทำ ศรัทธาโดยที่หวัง ให้พุทธเจ้ามาช่วย ให้เราแบบสำเร็จเจริญสาธุเด้อ